ก็เรียบร้อยนะครับ พันร้อยหกสิบเก้ารอบนะครับ ร้อยหกสิบเก้ารอบทีนี้ผมจะพามา ทดสอบนะครับเราจะทดสอบยังไงนะครับว่าโวลต์ที่เราคำนวณ มันได้เหมือนโวลต์ที่ เราพันหรือเปล่านะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้มาขึ้นงานหม้อแปลงเทอร์รอยนะครับ ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ก่อนอื่นวันนี้พามา รู้วิธีการ คำนวณรอบนะครับหารอบที่เราจะพันแต่ละขดนะครับขดสองร้อยสิบขด หรือขดไฟหลักขดยี่สิบหกโวลต์นะครับ เราจะหารอบยังไงนะครับมาดูกันนะครับก่อนอื่นผมก็จะพามาดูแอปนะครับที่ผมใช้คำนวณรอบนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ เขียนไว้ Home Transformer นะครับอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ หม้อแปลงแต่ละชนิดนะครับด้านล่างก็จะเป็น ขนาดลวดนะครับ ผมก็เลือกหม้อแปลงเทอร์รอยนะครับ แล้วก็ ตัวบนนะครับ ก็คือกรอกเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับของวงนอกนะครับ ที่ผมวัดก็ประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนนะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์ สิบเก้าจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็วงในนะครับก็ประมาณ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า นะครับแล้วก็ ตัวที่สามนะครับก็คือความกว้าง ก็คือหน้าตัดของแกนนะครับ อยู่ที่สิบเซนนะครับ ขดนี้เป็นขดสองร้อยยี่สิบนะครับ primary นะครับสองสองศูนย์นะครับแล้วก็ขด secondary ขดไฟหลักนะครับยี่สิบหกโวลต์นะครับกระแส ใส่สักห้าสิบแอมป์นะครับแล้วก็กด enter นะครับ รอบที่เขาคำนวณมาให้เราก็คือ primary นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรอบนะครับแล้วก็ secondary นะครับยี่สิบรอบนะครับ อันนี้ก็คือ ขนาดของทองแดงนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็อันนี้ห้าสิบแอมป์นะครับ ก็คือทองแดงขด secondary ต้องไปหาใหม่นะครับ เพราะว่ากระแสจริงๆของเรามันมันเยอะอยู่นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ขดสองร้อยยี่สิบเป็นหลักนะครับถอยกลับ แล้วก็ไปดูตารางลวดนะครับ หนึ่งจุดเก้า เซนนะครับ หนึ่งจุดเก้า เซนจะเป็นเบอร์สิบห้า หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ แต่ที่ผมใช้นะครับเบอร์สิบสี่นะครับสองมิลนะครับก็คือเราปัดไปเป็นสองมิลเลยนะครับ ก็คือใช้ลวดใหญ่กว่าปกติ ที่เขาให้มานะครับ แล้วเรามาคำนวณจริงๆนะครับว่าที่แอปคำนวณให้เนี่ย มันจะได้ยี่สิบหกโวลต์จริงๆหรือเปล่านะครับวิธีคำนวณง่ายๆนะครับก็คือสองสองศูนย์ตั้งนะครับ เราใช้ไฟสองร้อยยี่สิบตั้งนะครับ หารด้วยรอบนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รอบนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รอบนะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ถ้าเกิดเราป้อนไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าไปเนี่ย ไฟที่ออกมาต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองทำดูนะครับ พันเข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รอบแล้วก็ใช้สายไฟก็ได้หรือทองแดงก็ได้พันแค่รอบเดียวแล้วก็มาวัดดูนะครับ ว่ามันจะได้ หนึ่งจุดสอง โวลต์ต่อ หนึ่ง รอบจริงๆหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราได้ หนึ่งจุดสอง โวลต์ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ คูณด้วยนะครับ สองสองศูนย์ เอ้ย ขออภัยนะครับ คูณด้วย ยี่สิบ นะครับ คูณด้วย ยี่สิบ ก็คือเท่ากับ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ไม่ถึง ยี่สิบหก โวลต์นะครับ แสดงว่าแอปเขาคำนวณมาไม่ไม่เป๊ะนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ทีนี้เราจะทำแบบจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นแค่ guideline นะครับ ก็คือเป็นแค่แนวทางให้เรานะครับ รอบของเราก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วแต่เราจะ ทีนี้ผมก็จะใช้วิธีคำนวณนะครับ สองสองศูนย์ หารด้วย หนึ่ง ลดลองเราลองลดนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เท่ากับ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับ ก็คือ หนึ่ง รอบ หนึ่งจุดสองเก้า ก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ คูณด้วย ยี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับ โวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับ ยี่สิบห้าจุดแปด ยังไม่ถึง ยี่สิบหก นะครับ เราก็คำนวณใหม่อีกนะครับ ก็คือ สองสองศูนย์ หารด้วย หนึ่งหกเก้า นะครับ ก็คือลดมาลดมาหนึ่งรอบนะครับ คูณด้วย ยี่สิบ นะครับ อ่า เท่ากับ ยี่สิบหกจุดศูนย์สาม นะครับ เนี่ยเป็นวิธีการหานะครับ อันนี้ก็คือเป็น guideline เฉยนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการหาจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบพันเลยนะครับ กด สองร้อยยี่สิบ แล้วก็จะมาทดสอบให้ดูว่ามันจะเป็นอย่างที่เราพูดหรือเปล่านะครับ มันจะตก หนึ่งจุดสามศูนย์ ต่อหนึ่งรอบนะครับ พันลวดเข้าไปในกระสวยนะครับ ก่อนที่เราจะพันรอบแกนนะครับ ก็พันลวดรอบแกนเทอร์รอยนะครับ มาดูผมตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รอบนะครับ พันเองถ่ายเองนะครับ มันก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับโอเค เริ่มกันเลยนะครับ เราก็มาตั้งนะครับ ตั้งลวดนะครับ ตั้งให้มันได้ เขาเรียกอะไร ตั้งการหมุนของแกนนะครับ ให้มันลวด ให้มันพอดีกับลวด แล้วก็พอดีกับเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหม้อแปลงไทยแท้เลยนะครับ เป็นหม้อแปลงของไทยแท้นะครับ หลายๆคนถามนะครับ ว่ามันดีกว่าของจีนยังไงนะครับ มันก็ไม่ดีหรอกครับ มันก็พอกันครับ แต่ก็ มันข้อดีก็คือมันคุยกันรู้เรื่องนะครับ แต่บางคนก็ว่าเอ้ยจีนดีกว่านะครับ แล้วแต่นะครับ ตามความชอบนะครับ เราจะไปบังคับให้คนอื่นมาชอบเหมือนเราก็ไม่ได้นะครับ เราบางคนเขาก็ ไม่อยากเขาเรียกอะไร บางคนเขาก็ไม่ชอบของจีนนะครับ เราก็จะไปบังคับให้เขามาชอบของจีนก็ไม่ได้นะครับ บางคนเขาชอบใช้ของจีนนะครับ แต่เขาไม่อยากใช้ของไทยก็ เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้นะครับ จำนวนรอบของเรานะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รอบนะครับ ตอนนี้พันได้ เก้าสิบ รอบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รอบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รอบ ทีนี้ผมจะพามา ทดสอบนะครับ เราจะทดสอบยังไงนะครับ ว่าโวลต์ที่เราคำนวณ มันได้เหมือนโวลต์ที่ เราพันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ใช้หลอดถ่วงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ โดยการต่ออนุกรมหลอดนะครับ เรามาวัดดูนะครับ ไฟจาก ไฟบ้านนะครับ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะครับ หลอดเราไม่สว่างนะครับ ก็แสดงว่ารอบที่เราพันได้นะครับ ทีนี้จะมาวัดนะครับ โดยการ พัน สายไฟหรืออะไรเข้าไปหนึ่งรอบนะครับ แต่โวลต์จะไม่เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะคำนวณให้ใหม่นะครับ เพราะว่า ไฟบ้านเรา สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อกี้นะครับ คำนวณที่ สอง สาม สี่ นะครับ หารรอบเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง หก เก้า นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ โวลต์เราจะได้ประมาณ หนึ่งจุดสามแปด ต่อหนึ่งรอบนะครับ ก็ได้ทำการพันเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับ เนี่ยรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราช็อตนะครับ สายไฟเราจะหลอดไฟเราจะสว่างนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดนะครับว่า มันจะได้ หนึ่งจุดสามแปด จริงๆหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ หนึ่งจุดสามแปด โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือรอบที่เราคำนวณก็คือหารอบ สองร้อยยี่สิบ ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาหาร โวลต์ ของไฟฟ้านะครับ แล้วก็มาคำนวณนะครับ ว่าเราจะพัน กี่รอบนะครับ ถึงจะได้กี่โวลต์นะครับ ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจหม้อแปลงเทอร์รอยของไทยนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ